สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้าคันนี้เป็น Harley Davidson Fat Bob นะคะคันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะ เครื่องยนต์ M8 Milwaukee-Eight ค่ะ 114 Cubic นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ 17,282 Miles ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Bob คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะเป็นสเปค MY นะคะ เป็นรถปี 2019 ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight ค่ะ 114 นะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น TBR นะคะ กรอง Screaming Eagle คันนี้จูน DIRECT TUNE ค่ะ ตุ๊กตานะคะเป็นของ KRAUS Moto บวกกับ แฮนด์ ODI สูงรวมกัน 13 นิ้วค่ะ คันนี้มีกันสะบัด GPR ด้วยนะคะโม่งเป็นโม่ง Memphis Shade ค่ะลูกค้า แคชบาร์ตัวรถ HD ค่ะ พักเท้าคนขับ Run Stock นะคะ มือเบรกคลัตช์ One Finger ค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED นะคะ แล้วก็ปลอกแฮนด์เป็น Hard Luck ค่ะ ฝาถังน้ำมัน Pop Up HD ค่ะ สีเทาลัมโบนะคะ สีสวยเลยค่ะ ฝา Derby ค่ะ HD คันเกียร์ Run Stock นะคะ สายหัวเทียน Screaming Eagle ค่ะ รถปี 19 เลขเกียร์ 19 ค่ะ แตร PIAA 2ลูกนะคะ คันนี้ค่ะ นี่นะคะ 1F ค่ะ One Finger ค่ะ แล้วก็มีท้ายสั้นค่ะ ตามแบบฉบับ Fat Bob นะคะ หล่อๆเลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวของน้องชาวลัมโบคันนี้ค่ะ ราคาตารางดาวผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจ โทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ